เรื่องความทุกข์นี่ มันก็มีมาตั้งแต่เริ่ม รู้จักคิดรู้จักนึก รู้สึกได้มีความทุกข์ ก็ดิ้นรนแก้ไขไปตามเรื่อง ที่เป็นชั้นง่ายๆก็แก้ไขไปได้ก่อนเป็นเรื่องทางกายไป พอมาถึงทางจิตทางวิญญาณมันลึกซึ้งแก้ไขไม่ได้ก็ต้องต่อสู้ต้องศึกษา เพราะมันเกิดแก่ใครก็ได้เมื่อไรก็ได้ ในความทุกข์ในด้านจิต ที่ลึกไปกว่าระบบจิตเนี่ยผมจะชอบเรียกว่าระบบวิญญาณ มันไม่มีคำจะพูด ระบบจิตที่มันอยู่ใกล้ๆกับร่างกายตรงนี้เองคือระบบประสาท แต่ถ้าระบบวิญญาณนั้นมันไกลลิบมันเป็นเรื่องของสติปัญญา ของจิตอีกทีหนึ่ง เนี่ยขอบอกสรุปเป็นการสรุปความเฉลยว่า มนุษย์เรา จะต้องมีความรู้ สองระบบ คือระบบ ผมว่าเองนะตั้งชื่อเอง แล้วก็ อนุโลมตามที่เขาใช้กันอยู่ มีความรู้ระบบที่เรียกว่าศิลปศาสตร์ระบบหนึ่ง และมีความรู้ระบบหนึ่งเรียกว่าระบบธรรมศาสตร์ แต่ไม่ใช่ธรรมศาสตร์การเมืองที่ท่าพระจันทร์นะ มันระบบธรรมศาสตร์ของพระธรรม เราจะต้องมี สองระบบนี้เลย ที่คุณมาบวชนี่ก็จะเป็นโอกาสเพื่อรวบรวม ความรู้ระบบที่สองระบบธรรมศาสตร์ ระบบ ศิลปศาสตร์นี่ ผมถือว่าคุณมีกันพอตัวกันมาแล้วทั้งนั้น คือจะมีอาชีพทำมาหากินได้หน้าที่การงานในโลกเจริญได้ นี่เรียกว่าระบบศิลปศาสตร์ ไม่พูดถึงระบบที่พวกคุณมีมากกว่าผมด้วยซ้ำ ทีนี้ก็ ไอ้ระบบธรรมศาสตร์เนี่ยทำอย่างไรอย่าจิตใจ มันเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา ไม่ว่าในระยะไหนตอนไหนของชีวิต หรือในระบบที่เรากำลังในระยะในขณะที่เรากำลังใช้ศิลปศาสตร์นั่นเอง คำว่าศาสตร์นี่แปลว่าของมีคม ในภาษาไทยเรียกว่าศาสตรา คำว่าศาสตร์ก็ต้องของมีคม ของมีคมธรรมดาก็ตัดอะไรไปตามเรื่องไอ้ของมีคมไอ้ทางจิตใจก็ตัดปัญหาทางจิตใจ เราต้องมีศาสตร์คือของมีคมสำหรับตัดปัญหา ศิลปศาสตร์นี่มันจะตัดปัญหาที่ว่า เราไม่รู้ว่าจะดำรงชีวิตอย่างไร ฉะนั้นเรามีความรู้ประเภทศิลปศาสตร์แล้วแต่ว่าจะเรียนกันมาแขนงไหน เรียนวิศวะเรียนกฎหมายเรียนแพทย์เรียนอะไรที่มันเป็นอาชีพได้ ก็เรียกว่าศิลปศาสตร์ไปทั้งนั้นต้องมีกันทุกคนนะ อย่างน้อยชาวนาก็ต้องทำนาเป็น มันมีส่วนศิลปศาสตร์กันอยู่ทุกคน แต่ที่นี่มันยังมีอีกปัญหาอีกส่วนหนึ่งคือส่วนจิตที่มันไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆเข้า แล้วเป็นทุกข์นี่ เราต้องมีความรู้ส่วนที่เรียกว่าธรรมศาสตร์ คือศาสนา เพื่อจะ ดำรงจิตให้ถูกต้องอย่าไปเที่ยวคว้าความทุกข์นั้นมา นี่เรียกความรู้ประเภทธรรมศาสตร์เป็นศาสตราเป็นของมีคมตัดปัญหาทางด้านวิญญาณ ด้านจิตด้านวิญญาณ ศิลปศาสตร์ตัดปัญหาทางด้านร่างกายและจิตที่เกี่ยวกันอยู่กับร่างกาย ให้เรามีอาชีพได้มีครอบครัวได้มีทรัพย์สมบัติได้มีเกียรติยศชื่อเสียงได้ แต่แล้วระวังให้ดี ความทุกข์จะเกิดขึ้นมาจากไอ้สิ่งเหล่านั้น แล้วก็แก้ไม่ได้ต้องหาความรู้อีกชนิดหนึ่ง คือความรู้ในฝ่ายธรรมศาสตร์ มีไว้เพียงพอ คือมีสติปัญญาในด้านนี้เพียงพอ ก็ไม่มีความทุกข์ ที่เหลือวิสัยที่ศิลปศาสตร์มันจะช่วยแก้ให้ได้ เรียกว่าร่ำรวยแล้วสบายดีมีเกียรติยศมีอำนาจวาสนาแล้ว แต่มันยังมีความทุกข์เราจะทำยังไง นั่นแหละมันต้องการธรรมศาสตร์กันที่ตรงนี้ หรือว่าใครไม่มีความทุกข์ที่มันมีเกียรติมีอำนาจมีทรัพย์มี มันไม่มีความทุกข์ ก็ดูดีอ่ะ มันมีความทุกข์ทุกทุกครั้งทุกขณะที่ยึดถือ เกิดตัวกูทุกทีเป็นทุกข์ทุกทีเกิดตัวกูทีไรเป็นทุกทีนั้นแล้วมันก็เป็นทุกข์ หรือจะเป็นอะไรกันนะ ที่เรียกว่ามีทรัพย์สมบัติมีอำนาจวาสนามี อนามัยมีอะไรดี คนไหนบ้างที่มันไม่มีความทุกข์ในด้านวิญญาณ แต่ความโลภความโกรธความหลงความรักความเกลียดความกลัวความอะไรต่างๆมันก็ยังมี นั่นเราจึงต้องมีความรู้ประเภทที่เรียกว่าธรรมศาสตร์ ในระหว่างบวชนี่คุณก็เก็บหอมรอมริบความรู้ประเภทนี้สะสมเอาไว้ แล้วก็ไปทำให้มันรู้จริงทำให้มันใช้ประโยชน์ได้จริง มีสติเพียงพอทันแก่เวลาจริง ถ้าสติไม่เพียงพอความรู้ไม่มาทันเวลา ความรู้เป็นมันไปโดยอัตโนมัติ นั่นเราต้องฝึกหัดสติให้ ค้นเอาความรู้มาทันแก่เวลาแก้ปัญหาได้ ใน พริบตาเดียวนั่นแหละ นี่ส่วนศิลปศาสตร์กับส่วนธรรมศาสตร์มันเป็นอยู่อย่างนี้ หลักสูตรการศึกษาเขาไม่จัดให้มันชัดให้มันกระจ่างลงไปอย่างนี้ ให้ทุกคนได้เล่าเรียนความรู้สองประเภทขนานกันไป โลกนี้มันก็คงจะดีกว่านี้ คือจะเป็นโรคประสาทโรคจิตน้อยลงไม่ล้นโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้ได้ยินว่าล้นทุกแห่ง โรงพยาบาลประสาทโรงพยาบาลโรคจิตเนี่ยล้นทุกแห่งทุกจังหวัดทุกแห่ง เพราะความรู้ในด้านธรรมศาสตร์มันไม่พอ ความรู้ด้านศิลปศาสตร์นี่มันมีแต่จะเฟ้อ เพราะใครๆก็ชอบใครๆก็สนับสนุนใครๆก็ มันเป็นของที่ ยั่ว ฉะนั้นปัญหา เกี่ยวกับ ธรรมะเกี่ยวกับจิตใจเกี่ยวกับธรรมะระดับสำหรับจิตใจในด้านลึก มันยังจำเป็นอยู่ บวชคราวหนึ่งก็พยายามรวบรวมเอาไปให้พอใช้ ให้พอกินพอใช้พอตัว แล้วมันจะค่อยสอนให้ทีหลังอีก ขอให้จับเงื่อนต้นไปให้ได้เลยแล้วมันจะสอนให้ความผิดพลาดทุกคราวจะสอนให้ทุกคราว ความเป็นทุกข์ทุกคราวจะสอนให้ฉลาดขึ้นทุกคราว นั่นมีแต่คนที่โง่เกินไปเท่านั้นแหละ ที่ว่าความผิดพลาดมันไม่สอนอะไรเลยหรือความทุกข์มันไม่ได้สอนอะไรเลยเพราะว่าคนนั้นมันโง่เกินไป ถ้าอย่างโง่เกินไปอยู่ในระดับธรรมดาสามัญแล้วมันจะฉลาดขึ้นทุกทีที่มีความผิดพลาด และมีความทุกข์ นั้นเราต้อนรับ ความทุกข์กันให้ดีๆต้อนรับความผิดพลาดกันให้ดีๆคนโบราณ เขารู้จักเรื่องนี้ดี เขาจึงพูดไว้ว่าไอ้ความผิดก็เป็นครู ความถูกก็เป็นครู คำพูดประโยคนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆนะ แล้วมันได้ยินจากครูบาอาจารย์ที่มีสติปัญญา สูงส่งเลยนะอย่างยายแก่ๆนี่ก็พูดเป็น ยายแก่ๆก็ยังพูดประโยคอย่างนี้เป็นสมัยโบราณ เขามีใจคอปกติต้อนรับความผิด ให้เป็นครูได้ และต้อนรับความถูกก็ให้เป็นครูได้ อย่าให้ความถูกมันมา ทำให้เหลิง ให้เหลิงเจิ้งให้อวดดีให้ลิงโลดให้เตลิดเปิดเปิง ความถูกมันจะทำให้อย่างนั้น เราต้อนรับเอาแต่เพียงว่าเป็นครูเถอะเท่าที่เป็นครูเถอะ ความผิดก็เป็นครูความถูกก็เป็นครู แล้วเราก็ฉลาด มากขึ้นจริงเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีอยู่ตลอดเวลาความผิดความถูกมันสลับกันไปตลอดเวลาในวันหนึ่งวันหนึ่ง ถ้าต้อนรับไม่เป็นความผิดก็ไม่เป็นครูความถูกก็ไม่เป็นครู เลยไม่มีอะไรจะเป็นครู มีแต่ความโง่มีแต่ความโมโหโทโสมีแต่ความ หงุดหงิดงุนง่านไปซะอย่างนั้น